สวัสดีครับผม วันนี้เรามากันที่บ่อตกปลากระพงนะ กระพงลุงดำนะฮะ ให้ดูทางเข้านะ ไม่รู้ว่าเข้าผิดหรือเปล่านะครับ กำลังมานะตอนนี้ประมาณ 8:50 จะ 9 โมงอะ เดี๋ยวพาชมทางเข้านะลำบากมาก นะครับ เอารถเก๋งมาด้วยผิดคาดอย่างแรง ดูหลุมนี่ เหี้ยเบลเลอร์เลย
เอ้ยว่าทางหน้าแหละใช่ มีรถจอดเยอะ
นี่ตั้งแต่เลี้ยวเข้ามาเป็นประมาณนี้เลยนะ ปากซอยเขียนว่าซอยหมางเมิน สมชื่อ
อะไรเนี่ย
เดินเมื่อยแหละบอกเลย วันนี้ เขามากันตั้งแต่เช้านะ ผมอยู่ไกลไงเราอยู่ไกล
เฮ้ยคนก็มีเยอะเท่าไหร่
เฮ้ยเมื่อกี้ฝั่งเนี้ยว่ายตามกูทีหนึ่ง ฝั่งเนี้ยว่ายตามกูทีหนึ่ง แต่มันไม่กัดเว้ย ปลานี่เลยกระพงเลยประมาณ8 โลตัวนั้น เออ บ่าย 3ยังไม่ได้สักตัว เปลี่ยนมาเป็นสปินแล้วนะ ก็ยังไม่โดน สวยนะ ลืมกุญแจไว้ในรถนะครับ บอกเลย นะ อันนี้ทางบ่อเอามาให้นะครับ เทปดำ อ๋อครับผมน่าจะเดี๋ยวลองดูก่อนน่าจะพออยู่นะม้วนหนึ่ง จริงถ้าเป็นม้วนใหญ่มันจะง่ายหน่อยครับ ใช่ไม่กุญแจผมใส่กระเป๋าคาดเอวแล้วผมเปิดท้ายได้ไงแล้วก็เอากระเป๋าใส่ท้ายแล้วปิดไปเลย จบเลย
เคยทำวิธีนี้ แต่ว่าผมจะเป็นประเภทม้วนใหญ่ แต่เมื่อกี้ก็ลงนะเนาะ
ใช่เมื่อกี้มันลงมาหน่อยนึงละ
ค่ะลงมาหน่อยเมื่อกี้ถ้ารีดเอานิ้วดันเข้าไปแล้วก็ช่วย
อ๋อมันลงมาแล้วมันกลับขึ้นไปเลย
ใช่
แอด มาลองไหม
ช่วยกัน ช่วยกันผมปวดหน้าท้องอยู่ไม่ปวดผมก็ นี่ เวลาดึงแล้วก็
เดี๋ยวลองดูก่อนครับผม
พี่อยู่ฝั่งนู้นเลยพี่อยู่ฝั่งนู้นพี่อยู่ฝั่งนู้น
อย่าเพิ่งนะ เดี๋ยวนะ
เอา ดึงดึง ดึง ดึงมา อีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อย
โอ้ มือลื่นว่ะ เดี๋ยวผมเองก็ได้ อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง
อีกนิดนึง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 
อีก
อีกนิดนึง อีกนิดนึง อีกนิดนึง
อะไรยัดอ่ะ ไปขึ้นไปนึง
โหถ้าปล่อยแล้วมันดีดเลยนะ
ไปขึ้นมา ไปขึ้นมา
เอาไหม
ไปนึงไปนึง
หาอะไรมาลองไว้ไหมพี่
ลองไม่ได้เลยมันกระจก
เอา โอ้ยเจ็บมือ ไว้ดึงประมาณ 4-5 ครั้ง เดี๋ยวหาไม้มาหมดให้กด
ครีมมันล่ะ แล้วเราครีมนี่ ไม่คาล็อก
เจ็บมือ
อีกนิดนึง
ไม่ลง ต้องดึงตรงนี้ป่ะเบียร์
ตรงนี้ใช่ไหม นะไอ้เฟืองมันอยู่นี่ฮะ
ปล่อยนั่น เดี๋ยวรอ
รอก่อนก็ได้ มาลองกันอีกทีหนึ่งนะนี่นะสั่งลาลามูฟมานะครับลาลามูฟอุตส่าห์วิ่งเข้ามาให้ด้วย นะฮะ ใช้เป็นเทปใส ลุงดำก็ใจดีอุตส่าห์ไปหาเทปมาให้
เหนียวว่าปะหรือยังไง
ซ่อมไอ้มอเตอร์กระจก 1,500
ยังอยู่ในกระเป๋าว่ะกุญแจ ฮาเลยนะ
ปกติกูก็จะใส่กระเป๋ากางเกงนะ
ลงเหรอพี่
กำลัง
โอ้ย ยุงน้ำเค็มยังไม่ต้องพูดถึงเนี่ย
ต้องนอนในน้ำ
นั่งไม่ไหวอ่ะ เจ้าของบ่อไม่ได้ไล่นะ ยุงกัด
มาขอแรงหน่อยพี่
ไม่ต้องสองคนเลยครับ
แล้วผมจับข้างบนเหรอ
นะ
เดี๋ยว
โอ้โหน้ำติดก็ไม่ยอมจะออก
แป๊บนึงนะแอดเดี๋ยวเพิ่ง
นั่นไงผมบอกแล้วว่าต้องเป็นเทปนี้ดึงดิพี่ดึงอีกดึงอีก
โอเค เดี๋ยวนะไม่ต้องอันนี้ได้
เออเดี๋ยวจะ
เฮ้ย
แตกนะพี่เดี๋ยวจะแตกนะ
ดึงดีกว่าพี่ดึงดีกว่า
ไม่หาอะไรเคลียร์ฝั่งนู้นดีกว่าไม้เคลียร์ได้ปะรอดไปอ่ะ
มือก็น่าจะล้วงได้นะมือเล็กๆอ่ะ
นี่ไงมาไม้เอาปลายคันเบ็ดมา
อันนี้แข็งพอป่ะ
เดี๋ยวนะพี่อ๋อมันเด้งคืนใช่ไหม อันนี้ก็ได้ เอา
พี่เคลียร์เลยผมไม่เห็นหรอกเดี๋ยวผมดึงกระจกไว้ให้
เคลียร์ฝั่งนู้นได้ไหม อีกหน่อยได้ไหมเอามือล้วง ไหนดูดิ ไอเบียร์ฝั่งนู้นได้ไหม
มันแข็งไม่พอแป๊บนึง อีกหน่อย
อันนี้นี่ นี่นี่นี่
จริงๆดึงได้อีกนะพี่ดึงปืดลงอีกทีหนึ่งอ่ะ
ได้แล้วครับ
สายเขาหักเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ฮะวันนี้วัดปลาไม่ติด2 ทีนะ
ใช่
ช่างแม่งเลย
เอ้ยมันกดไม่ได้วะ
ไหน
เออผมเห็นอยู่ว่ามันกดลงไปนะแต่มันไม่ล็อกไม่ปลด
มันเลื่อนมันแก๊กไงวะ นี่ต้องดึงออกมา
ใช่ มันไม่ปลดอ่ะ เดี๋ยวมือดีกว่า
ไม่พี่ดึงลงไปอีกเลยกระจกอะกระชากลงไปอีกเลยปืดเลยทีเดียวกระชากได้
มือใครเล็กๆมากๆ
เดี๋ยวลงไหมง่อย
หนึ่งสองอึ๊บ
ใช่ ใช่ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวเสียงอะไรวะ
ดึงเออนั่นแหละดึงลง
เอ้ย
เนี่ยประตูไอ้กระจก
อีกพี่ดึงลงอีกหน่อย
ตกร่องแล้วเนี่ย
โอเค
บ้า
โอ้ยขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับผมนะขอบคุณครับผม
เดี๋ยวได้ไปพิชิตปลาต่อ
ถ้าไม่ได้ก็เทสตัวนี้
เดี๋ยวผมรีวิวให้เลยครับผม
ถ้าไม่ได้ก็เทสตัวนี้
เฮ้ย
เดี๋ยวทีนี้แบบเรา
ไหนเจอแล้วยังกุญแจไหน
อยู่ตรงนี้เราจะได้รู้ไว้ไงว่าเออมันต้องใช้อย่างนี้อะไร
นี่เจ้าปัญหามันอยู่นี่
ไหนกุญแจ อ๋อ
แป๊บนึง ขอโทษทับก่อน ปิดไว้หน่อย เปิดท้ายไปแล้วไม่เป็นไร
ใจด้วยดีใจด้วยพี่ได้กลับบ้านแล้วไม่ได้นอนอีก
แอดมันฝืดว่ะ ใช่ใช่
เดี๋ยวช่วยดัน
แป๊บนึงเอาลง
ร้อยสุดก่อน
สุดแล้ววะ ได้แล้ว
ไม่มันฝึกตัวนี้มันฝึกไอ้ตัวเกาตัวเกาพวกนี้ ตัวเกาพวกนี้เอาน้ำมันเช็ดออกแล้วก็เดี๋ยวค่อย
ใช่มันติดนี่พี่มันติดร่อง
เอาลง
เดี๋ยวนะ ขอดู ก็ไม่ตกร่อง
มันเยอะ
เดี๋ยวแป๊บนึงเอาใส่นี่มันก่อนเนี่ย
อย่าเพิ่งใส่
อ่ะทุกท่านนะครับมืดแล้วปกติลุงดำเขาจะเปิดแค่7 โมงถึง5 โมงเย็นนะครับนะครับแล้ววันนี้มีกรณีพิเศษให้นะสำหรับใครที่ไม่ได้ปลาเพราะว่าเดี๋ยวลุงดำเขาจะพักบ่อแล้วก็เปิดอีกทีหนึ่งอ่ะวันที่เท่าไหร่นะ13 พฤศจิกายนนะครับลงปลากระพง500 โลนะครับปลากระพง500 โลนะมาตกกันได้นะครับค่าคันเท่าไหร่ก็ติดต่อที่เพจลุงดำได้เลยนะครับหรือ TikTok ลุงดำก็ได้นะฮะนะแล้วก็เนี่ยบ่อเนี้ย นู่นเลยสำหรับรางวัลเท่านั้นห้ามขอเห็นไหม สำหรับรางวัลเท่านั้นห้ามขอนะแต่นี่ ลุงก็บอกว่าเอ้าหนูมาตกได้เลยวันนี้ไม่ได้ปลาไม่ใช่เหรอเปล่านะมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่ไม่ได้ปลาใช่ไหมนะแล้วรถก็ดันมาเปิดกระจกไม่ได้อีกเดี๋ยววันนี้ จะได้ปลาแล้วนะเพราะลุงแกให้แล้วนะครับเดี๋ยววันนี้จะได้ปลาแล้วนี่ตัวเทพ หางไม่มีแล้วมันจะกัดได้ไหม เอามึงมายืมก่อนดิครับ อุ้ยนี่ไงมาแล้ว มาแล้วถ่ายป่ะ มาหางขาดก็กินมาดิ โอ้โห
อะไรอะ
หลุด ตั้งเบรกใหม่เอาไม่ กัดครับ แต่ว่าหางปลามันขาด หางปลามันขาดหางอันเนี้ยหางเหยื่อ มีครับ มองไม่เห็นแล้วบ้าง ไอ้เหี้ยเอ้ยหลุดอีกแล้ว กัดแล้วทีนึง แล้วไม่ คายมั้ง มาแล้ว มาแล้ว ติดต้นไม้วะแอด
ฮะ
ติดต้นไม้ หลุดไปแล้วไงยังอยู่ยังอยู่ เข้าไปได้ปะ
ไหนตัวปลา ไม่เห็นตัวปลา
นี่ยังไง
เห็นแล้วเห็นแล้ว ปล่อยเบรกปล่อยเบรก
โอ้ยมาแล้ว ออกมา อ่ะ นี่นะครับผมต้องขอบคุณลุงดำด้วยนะที่เปิดโอกาสให้ เล่นบอร์ดจุดโทษนะครับก่อนกลับนะทางกระจกรถเปิดไม่ได้นะครับลุงดำมีทริปเมื่อไหร่นะครับ
วันที่
13ใช่ไหม
13
13 พฤศจิกาปลา500
วันอาทิตย์
โลนะฮะนะครับเชิญทุกท่านนะครับค่าคันเท่าไหร่นะครับ
500ครับ
ค่าคันคนคันละ500นะ1คน1คัน
ครับ
1คน1คันนะครับฝากไว้ด้วยครับผมจองคิวกันได้เลยที่บ่อลุงดำครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับลุง ขาดพอดี โอเคขอบคุณครับผม
ครับครับ สวัสดีครับ ครับ
อันนี้ บ่อจุดโทษห้ามขอนะครับห้ามขอ เราเดินทางกลับกันแล้วมืดเลย นะฮะ ใช่ครับ มืดเลย ก็โอเคนะ เดี๋ยวไม่รู้ว่าจะซ่อมกระจกอีกเท่าไหร่ เดี๋ยวไปลุ้นกัน โอเคนะครับ บ๊ายบายครับผม